อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายใน1สัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา GMP ISO และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ
ช่วงนี้เราเงียบๆไปกับพี่ฟานยังไงเอ่ยเก็บตัวไม่ออกงานคู่หรือยังไงคะ
ก็ตามปกตินะคะ ช่วงนี้ก็ยังมีความสุขดีเหมือนเดิมค่ะ
แต่ว่าเหมือนกับว่าพอยอมรับว่าเป็นแฟนกันก็หายไปเลยสำหรับข่าวคราว
เออ
เหรอคะอาจจะไม่ค่อยออกงานด้วยหรือเปล่าคะคือเราก็ยังใช้ชีวิตตามปกติเหมือนเดิม
อืม ความสัมพันธ์เลื่อนระดับลงขึ้นหรือยังคะจาก
พัฒนาขึ้นไหมคะทับทิม
จากพี่น้องเป็นแฟนเป็นคนรู้ใจอะไร
สนิทกันมากขึ้นค่ะ
แฟนยังคะ
ก็แล้วแต่จะเรียกค่ะเรียกอะไรก็ได้
อ่า
แล้วความ happy แบบความหวานของพี่ฟานตอนนี้คือเพิ่มขึ้นหรือยังไง
อืมจริงๆแล้วพี่เขาก็เป็นคน หวานอยู่แล้วนะคะ
อืมแสดงว่าวาเลนไทน์ปีนี้มีอะไรแน่ๆใช่ไหมคะเซอร์ไพรส์
ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะจริงๆเพราะว่าพรุ่งนี้ทีมมีถ่ายละครนะคะที่ต่างจังหวัดด้วย
แล้วเรามีของเตรียมให้พี่เขาไหมคะ
อืม
มีใช่
เดี๋ยวต้องดูก่อน <laughs>
แล้วที่ผ่านมานี้พี่ฟานมีให้ของขวัญอะไรเป็นพิเศษที่ทำให้เรารู้สึกปลื้มใจนอกจากการทำอาหารให้แล้ว
มีของเล็กๆน้อยๆให้ตามโอกาสต่างๆอะค่ะมีมาเรื่อยๆบ้างอยู่แล้วค่ะ
ตอนนี้เจอกันบ่อยไหมคะเพราะทำงาน
ยังได้เจอกันบ้างค่ะถ้าเกิดว่า ว่างตรงกันหรือว่ามีโอกาสเจอก็ได้เจอกันค่ะ
แสดงว่าหวานนี้ที่เราไม่ออกงานคู่เพราะว่าเราไม่อยากออกหรือว่ายังไงเอ่ยผู้ใหญ่ห้ามหรือยังไง
ผู้ใหญ่ไม่ได้ห้ามนะคะจริงๆแล้วก็คือณตอนนี้ยังไม่ได้คิดที่จะออกงานคู่อะค่ะ
เพราะไม่อยากให้โฟกัสเรื่องนี้หรือว่าอะไร
ใช่ค่ะคือเหมือนกับตอนนี้คือถ้าเกิดว่า มีเรื่องงานน่ะค่ะเพราะว่าพิมก็กำลังถ่ายละครอยู่อีก2เรื่องตอนนี้อยากจะให้โฟกัสเรื่องงานมากกว่าอะค่ะ
มีติดต่องานคู่มาเยอะไหม
มีมาเรื่อยๆค่ะแต่ก็ยังไม่ได้รับค่ะ
เสียดายไหม
ไม่เสียดายนะคะ <chuckles> เดี๋ยวต้องรอ ต้องรอดูจริงๆอะค่ะเพราะว่าพวกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องดูในเรื่องของความเหมาะสมดูอะไรหลายๆอย่างค่ะ
พี่ฟานเขาน่ารักยังไงบ้าง
เป็นเพราะ
อืม น่ารักยังไงบ้างเหรออธิบายไม่ถูกอะจริงๆพี่เขาก็เป็นตัวตนของพี่เขาแหละค่ะก็เป็นแบบที่พี่เขาเป็นก็น่ารักดีอยู่แล้วค่ะ
เขาดูแล take care เราดีไหมครับตลอดเวลาที่คบกันมา
ตลอดเวลาที่รู้จักกันมาก็จะคอยดูแล take care เรื่อยๆนะคะแล้วก็รวมไปถึงคนรอบข้างเราด้วยคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่เพียงแค่คนเดียว
แสดงว่าที่เขาชนะใจส่วนหนึ่งเพราะว่าเขาก็ดูแลทางครอบครัวของเขาผิดด้วย
คือเขาเป็นคนที่ทับทิมว่าเป็นคนที่ ให้ความสำคัญในทุกๆเรื่องนะคะแล้วก็เป็นคนที่ให้ความสำคัญในเรื่องรายละเอียดเล็กๆเล็กๆน้อยๆด้วย
เอาเป็นว่าตอนนี้ก็แฟนแล้วเนาะ อ่า
ก็เรียกอะไรก็ได้ค่ะ
เกรงใจคุณแม่หรือเปล่าที่แบบเราไม่กล้าพูดตรง
อืมไม่หรอกค่ะจริงๆแล้วนะก็แล้วแต่แล้วกันค่ะก็ตามที่เห็นเนาะ
อืมโอเคนะอ่า
อินเสิร์ตครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว